สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะมาขออนุญาตลองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยไปทานตัวนี้ทุกคนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เคยทานครั้งหนึ่งตอนนั้นรู้สึกจะเป็นงานแถวบ้านเป็นงานวัดแถวบ้านเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยติดเหงือกอ่ะวันนี้ขออนุญาตมารีวิวครั้งซึ่งวันนี้อยู่ที่สายใต้ใหม่นะคะเดี๋ยวจะมารีวิวว่า ไม่เข็ดไงเออเขาเรียกว่ามันไม่เข็ดนะนะก็คือแบบเห็นหลายคนรีวิวเนาะว่าแบบ กรอบอะไรอย่างนี้ขออนุญาตรีวิวอีกรอบนึงหลังจากนี้ก็จะไม่กินแล้วนะคะเพราะว่าอ๋อก็ไม่ได้ปลื้มอะไรมากแต่อยากจะแค่ลองดูนะอ่ะ อืม ทุกคน ไม่เหมือนครั้งแรกว่ะเออถือว่า ก็โอเค เพราะเมื่อครั้งที่แล้วอะคือกินแล้วมันติดเหงือกไปเลยนะก็ถือว่าโอเค รอบสองไม่ผิดหวังแต่ถามว่าจะกินอีกไหมไม่ละค่ะโอเคไปแล้ว ฟังเสียงนะ เราคิดว่า กินสดน่าจะ work กว่าโอเคไปแล้วบ๊ายบาย